สีสันน่ารับประทานไหมครับ ง่ายเนาะ มา สีสันน่ารับประทาน โอ้ย สวย สวยงาม สวัสดีครับผม มื้อนี้พามาผัดหนูครับผมเนาะ มื้อนี้พามาผัดหนูครับผม นี่ก็ดังไฟคือเก่า เตาเก่าครับ วิวหม่องเก่าเลย หม่องที่เขาเฒ่าเฮ็ดงานครับผม พอลาบ่ได้ออกไปนาบ่เทื่อเนาะ นะครับ แต่ว่าได้ยินเสียงรถเสียงลาก็อย่าทายถ่วงนะพี่น้อง มาเดี๋ยวพาไปขั่วหนูกันครับผม ก่อนสิไปขั่ว เดี๋ยวพาไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันครับ ตำเครื่องแล้วก็วิธีสับหนูสับหยังเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันนะครับผม ไป
เอาละครับ นี่ครับพี่น้อง ก็สิพามาสับหนูครับผม ต้องสับแบบมุ่นๆ นะครับ สับละเอียดนะครับผม เพราะว่าสิผัดแห้งนะพี่น้อง ครับ เนี่ย สับจั่งซี้เลยครับ สับให้มุ่นให้ละเอียดเลยครับ คือหนูบดนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ สับไปเรื่อยๆ เลยครับผมเนาะ เนี่ยครับ สับให้มันแหลกจั่งซี้เลยครับผม นี่ครับ แล้วก็เตรียมใส่ถ้วยไว้ครับผม มา วันนี้เราก็มาตำเครื่องกันดีกว่าครับผม มา เตรียมครกนะครับ ใส่พริกลงไปครับ ตามที่ชอบครับผม กระเทียมนะครับผม แล้วก็ใส่เกลือจักหน่อยนะครับผม มา แล้วก็ตำนะครับผม ตำไปเรื่อยๆ ให้มันแบบละเอียดนะครับ เราสิเอาให้ละเอียด ให้แบบละเอียดที่สุดนะครับผม เนาะ นี่ครับผม ตำได้ประมาณนี้ ต่อไปเราก็ใส่ตะไคร้ลงไปครับผม นี่ครับ ใส่ลงไปเลย ใส่หลายแฮ่งดีครับผม แล้วก็ตำครับพี่น้อง ตำให้มุ่นคือเก่าครับผม ให้ละเอียดครับ นี่ครับผม ละเอียดแบบนี้แล้วเราก็ใส่ข่าลงไปเนาะ ครับ ใส่ข่าแล้วเราก็ตำนะครับผม ใส่เป็นข่าอ่อนครับผม นี่ครับ ตำให้ละเอียด ตำให้มุ่นปุยๆ เลยครับผม นี่ครับ แฮ่งละเอียดแฮ่งทำดี แฮ่งดีครับพี่น้อง นี่ครับ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปนำครับผม นี่ใบมะกรูดนะครับ ตำให้ละเอียดเลยครับผมเนาะ ได้ครับผม แล้วก็ใส่บักขามลงไปจักหน่อยนะครับผม นี่ ขอให้มันแบบมีรสชาติเปรี้ยวๆ ส้มๆ นะครับผมเนาะ ครับ พอตำแหลกมันสิครับ ก็เตรียมพร้อมผัดดีกว่าผม
ครับ แล้วก็เห็นมาแล้วเนาะ วิธีการเฮ็ดทั้งหมดนะครับผม ตั้งแต่ตำเครื่องตำหยังเนาะครับ เฮ็ดตามได้นะครับ สูตรนี้นะครับผม วันนี้ก็มาวิธีเฮ็ดกันก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเอาหนูมาลวนครับผม ครับ ครับ เนี่ยหนูที่เราสับไปนะครับ เอามาลวน เอามาลวนนะครับผม เห็นมาเนาะ นี่ครับ นี่ ใส่น้ำมันพอประมาณครับ บ่ต้องใส่น้ำมันหลายนะพี่น้อง เพราะนี่แล้ว นี่ครับ ครับ ถ้าน้ำมันฮ้อน แล้วก็เอาหนูลงลวนเลยครับผม ครับผม พอน้ำมันเริ่มฮ้อนแล้วก็เอาหนูลงเลยครับผม นี่ครับ ใส่ใบมะกรูดด้วยนะครับ เวลาลวนมันสิได้บ่ อันนี้ครับ บ่มีกลิ่นคาวนะพี่น้อง นี่ พอน้ำมันเริ่มฮ้อนแล้ว แล้วก็ใส่หนูลงไปลวนเลยครับ ลวนไฟอ่อนนะครับผม ลวนให้หนูสุกเนาะครับ อย่าลวนให้หนูไหม้ ก็ลวนไปเลยครับผม ไฟอ่อนพี่น้อง นี่ มานี่ครับ ลวนไปเรื่อยครับผม ให้เนื้อมันสุกเนาะ มันชื่อสีอ่อนแห้งถึง <laughs> อ่อนก็อ่อนฝนได้ปะนี้ โอ้ลมเย็นเลยว้อยครับพี่น้องตอนนี้ลมบรรยากาศลมเย็นเลยว้อยครับนี่กะล้วนจะสีเลยครับนี่เห็นเนี่ยมันเป็นจังสีครับ เดี๋ยวบอกสีเนี่ยมันสีเปลี่ยนไปแล้วจากสีแดงเนาะพี่น้องแล้วก็ล้วนให้มันแบบให้มันสุกครับผม ล้วนไปเรื่อยครับ สวัสดีลุงยัง สวัสดีลุงยัง วันนี้ก็ลมดีอะก็บวกง่ายบอกแค่ว่า ครับ
โอ้ยของหนักจังวะ
ล้วนไปเรื่อยครับพี่น้องนี่ล้วนไปสีเลยครับผมนี่ล้วนให้เนื้อมันสุกเนาะ
เอาไปไว้นู่นก็ได้ไปจัดตรงนู้น
ครับตามที่เห็นครับผม
นั่งเล่นอยู่นี่ นั่งชมฟ้า
ไป ครับผมนี่กับพ่อจะสีครับนี่มันเหลืองครับพี่น้องนี่ครับ จะเหลืองจะเหลวเนาะทีนี้เขาก็ออกไปใส่ผักใส่ถ้วยไปครับผมนี่ครับตักผักใส่ถ้วยไปครับผม เดี๋ยวเราเข้ามาล้วนเครื่องแกงเราค่อยมาใส่เนาะพี่น้องไปเดี๋ยวผมขอตักใส่ถ้วยก่อนเนาะเดี๋ยวเขามาลวนเครื่องแกงแล้วเอาหนูมาลงครับผม ตักไปสีเลยครับ นี่ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะครับผมไม่ต้องใส่หลายเนาะ นะครับใส่น้ำมันนิดเดียวนะครับไม่ต้องใส่เยอะนี่ครับพริกแกงสีตำไปนะครับผมอย่างที่เห็นครับผม พริกแกงใส่ข้าวตำใหม่เนาะ ครับผมไหนนิดเดียวแค่นี้แหละครับผม มาครับเขาก็เอา เครื่องลงไปเลยครับนี่ เครื่องที่เขาตำใหม่นะครับผม นี่คนนะครับพี่น้อง ครับคนให้แบบ หอมครับนี่ครับไม่ต้องใส่เยอะเนาะน้ำมันใส่นิดเดียวพอเนาะ
กลิ่นหอม
คั่วให้หอมนะครับ
ไทยแล้วกลิ่นหอมเรียกกลิ่นหอม แสดงว่าแซ่บแน่
โอ้ย <coughs> โอ้ย กินสุดยอดหอมขนาด นี่ครับ
ผัดมือผัดใจคน ผัด
นี่ครับบ่ต้องใส่อย่างเลยน้ำมันนิดหน่อย ครับพอเครื่องหอมแล้วเราก็ใส่เนื้อลงไปเลยครับ
เหลืองยัง
หอมแล้ว
เอาน้ำปลาลงไปหน่อยนึง
ปลาลงไปหน่อยนึง ครับ
ปลานิดเดียว
นี่
ตามด้วยรสดี รสดี
รสดีไม่มี
น้ำตาลไม่ต้องใส่นะ รสดีไม่มีก็เอาชูรสอย่างเดียวนะ ชูรสนิดเดียว ใส่หลาย
ก็ซอสหอยลงเลยนะครับ นี่ก็คือวิธีเข็ดนะครับก็คือเอาผงชูรสใส่ก่อนนะครับน้ำปลาจะใส่น้อยแหละผัดให้เครื่องมันเข้ากันกับผงชูรสกับน้ำปลานะครับผมพอกินหอมแล้วกินหอมไปแกงออกแล้วปุ๊บ
เอาลงเอาลง
ห่อหนูลงเลยครับ เนี่ยหนูลงเลยครับผมแล้วก็คน
ผัดไปผัดมาให้เข้ากันเลย
ครับ
ผัดให้เข้า เตรียมไอ้นี่ลงไป
ครับเอาให้เข้ากันเลยครับผม
เตรียมเอาใบนี่ลงไป
ครับเดี๋ยวซอสหอยเราไม่ใส่เลย
เดี๋ยวรถการวิ่งหนี บอกเขาด้วยเดี๋ยวรถการวิ่งหนีจะทำงาน
ครับ นี่ครับใส่ซอสหอยจะน้อยครับพี่น้อง
ไม่ตลกเลยหรือเปล่า
ครับบ่ต้องใส่หลายเนาะครับตามที่มักเนาะบ่ได้มักหลายก็ใส่หลายบ่ได้มักน้อยผมก็บ่ใส่หลายครับอย่ามาเลี่ยน
เป็นใบยี่หร่าเลยใบยี่หร่ามาเข้ายัง
ฝ่าพัดฝ่าเลี้ยวครับผมเดี๋ยวรสแสบมันสิเลียนหายครับผม
เข้ายัง
น้าบอกมันรสแสบมันสิเลียนหายครับพ่อดอกฝ่าพัดครับผมนี่พัดให้หนึ่งเข้ากันเลยครับนี่
ใบยี่หร่าไว้ใกล้ๆอะไร
นี่โอ้ย
ชิมก่อน
กินหอมขนาดครับผม
ว่ามันขาดอะไร มันขาดอะไรเฮ้ยมึงต้องมีช้อนกลางด้วยมึงเอาแต่จับปีเงี้ยเลย มารยาทไม่ดี เดี๋ยวคนคอมเมนต์
อร่อยแล้วครับไม่มีขาดอะไรเลย
ฮะไม่พูด
แต่ว่าเค็มอะไรรสชาติทุกอย่างเข้ากันหมดแล้วครับผม นัวครับเพราะหัวมันพอดีแล้วเข้ากับไส้นี่ครับเราจะใช้เป็น
กลมกล่อมหรือยัง
อิตูใหญ่นะครับผม อิตูใหญ่หรือภาษากลางเขาเรียกอะไรปะ
ใบยี่หร่า
ใบยี่หร่านะครับหรือว่าบ้านเฮาก็เอยตู้ข้วยครับผมนั่นละง่ายๆนี่ครับใส่ลงไปเลยเนาะนี่ครับผมปึ๊บ ปึ๊บนะครับ พัดเลยครับพัดเลยฝ่าพัดฝ่าเรียวครับเดี๋ยวความแสบมันสิเลียนหายครับเพิ่น
เทออกเทออก เทออกเลยอย่าให้ใบมัน
นะครับ
หาย
ครับ
ให้ใบมันคงไว้
นี่ อันเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยครับผมนี่เบิ่ง
ใกล้ๆไปเลย
สีสันน่ารับประทานไหมครับ ง่ายเนาะ
มาเจอกินมาแต่เนี้ย
มา สีสันน่ารับประทาน
กินทุกอย่าง
โอ้ยสวยสวยงามไป
ผัดเลยกูว่าแล้ว ไปทาง
เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปกินกันครับผม เดี๋ยวขอตักใส่ถ้วยก่อนนะเดี๋ยวคลิปหน้าผมพาไปเบิ่งคลิปหน้า
ไม่
เนาะผมจะเฮ็ดไปคลิปหน้านะครับคลิปกินนะครับผมคลิปนี้วิธีเฮ็ดซื้อเนาะสำหรับคลิปนี้ผมมีไลน์ผมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยครับผมบ๊ายบาย ไปแล้วครับ